โชโกอย่างนี้ถึงลืมพี่ชาว อายมานั่งฟังกินนนท์สวัสดีค่ะสวัสดีคุณเยจ๋านะคะคุณทองปันคือคุณเยจ๋านะคะ <coughs> เอามอบเพลงนี้ให้กับ creator ป้ายแดงน้องจอยเขยไทยจอยเนาะเต้นฉลองให้น้องจอยก็ congratulation กับน้องจอยคุณ กีกี้ก็น่าจะดีใจเนาะคนที่ให้ดาวคนที่เปย์ดาวน้องจอยทุกวัน ตอบกลับกับ คุณทองปันหรือว่าคุณยายจ๋าของเรานะคะแล้วก็แม่อมแอมบอกสวัสดีพี่แจงคุณยายหนุ่ยบอกสวัสดีน้องแจงนะสวัสดีจ้าน้องตูนก็บอกว่าน้องเบียร์สวัสดีนะคะ คุณทองปันบอกคุณคานสวัสดีทักทายนะคะคุณยายจ๋าของเราทักทายกับคุณ <coughs> จะ น้องคงมีไข่เต็มท้อง เงาเงาแอบหัก คบไปสักพักน้องตั๊กถามว่าป้าไก่สบายดีนะคะสบายดีค่ะน้องตั๊กจ๋า เสียงเพลงเยอะเนาะพวกเราก็ต้องหลีกเลี่ยงแหละเพราะว่าพวกเราถ้ามาสายขาวก็ทำไปตลอดนะคะอย่าเพิ่งใส่ดนตรีต่างๆนั่น <laughs> วิสันสยาก็บอกว่าดีความสวัสดีค่ะคิดถึงจ้านะคะแล้วก็คุณตูนบอกว่าคุณน้ำใส สวัสดีสวัสดีนะคะคุณตูนก็ทักทายคุณน้ำใสนะคะเส้นทางบ่สู้คุณสุทธิรัก <laughs> สุทธิรักบอกลุ้นๆเดี๋ยวแป๊บนึงขออ่านแป๊บนึงน้องจิตของเราก็มาแล้วจิตเองจ้าแฟนเพจทักทายยามบ่ายจ้าปักแม่แพรวนะคะ สัพเพเหระกับยายดาวเปิดใจไว้ค่ะเคลียร์เอกสารได้ค่ะน้องดาวได้นะพิงพาเพลินบอก มาบ้านมาหมดเลย นมัสการนะคะ <coughs> ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันโคตรมาหาป้าไก่แล้วสวัสดีครับป้าไก่สวัสดีค่ะคุณชัยยา congratulation นะคุณชัยยาได้ยินข่าวว่าผ่านแล้วใช่ไหมตบมือให้คนเก่งด้วยนะคะตบมือให้คุณชัยยานะขอให้ปังๆทุกบ้านนะคะแล้วก็คุณตูนบอกสวัสดีนะคะทักทายกับคุณกาญจนาของเรานะคะคุณโกศลบอกทักทายทุกบ้านครับป้าพิมพ์บอกสวัสดีค่ะ นมัสการนะคะ <coughs> ตัวแฟนว่าจังได้จึงลอยมาได้ทุกวัน ตกเย็นนั่งเบนโชโกอย่างนี้ถึงลืมพี่เช้านะคุณทองปันก็เป็นอีกคนยายจ๋าของเรานะก็น่ากลัวจะได้ข่าวดีเร็วๆนี้เนาะเพราะละจริงๆช่วงนี้ระบบก็จะแจ้งนู่นแจ้งนี้ให้เราเป็นนู่นเป็นนี่เป็นในทางที่ดีไม่ใช่สวัสดีค่ะน้องมนโมนะคุณคานบอกทักทายครับคุณทัศนีพระอาจารย์อนุรักษ์ก็บอกเจริญพรโยมมนโมนะคะแล้วก็น้องจิตบิวตี้ซาลอนสวัสดีครับไปมากกว่านั้นก็มีเวลาก็ลงคลิปไปนิดๆหน่อยๆเวลานั่นแล้วเราค่อยมาทำเต็มตัวเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะคะคุณแม่น้องเบลล่าขานะคะเนาะตัวเล็กๆก็ทำงานด้วยดูนะคะไม่เป็นไรเนาะก็คนเขาเป็นเขาก็หายกันได้ก็กินอาหารให้มันนั่นแหละดูแลตัวเองนะคะไม่เป็นไรเนาะ สัญญาฟังมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตะการ สายทานไม่มุรัติมาก็บอกว่าสวัสดีค่ะตอบกลับกับคุณคานนะคะคุณคานบอกสวัสดีครับคุณจิตนะคะคุณทองปันบอกคุณดาวสตาร์กอดกอดค่ะรักนะยายไทยนะคะ วิสัญชยาก็บอกกอดสวัสดีพี่ต้นนะคะแล้วพี่ต้นตาตึงพี่มนแฟนเพจสวัสดีครับพระอาจารย์ก็บอกว่าค่ะพี่คาน้องจอยบอกนมัสการพระอาจารย์นะคะแล้วก็ดาวสตาร์บอกสวัสดีจ้าจอยนะคะแล้วก็คุณคานบอกว่าสวัสดีครับจอยนะคะแล้วก็สวัสดีคุณรจนานะคะแล้วก็แม่ออมแอมสวัสดีคิดถึงเหมือนกันกับรจนาฟอร์ดนะคะฮักบ่จริงทองป๋อมนะคะ ยายนางคนงามบอกสวัสดีคุณต้นสัพเพเหระกับยายดาวบอกน้องเปิดใจไว้ได้ค่ะคุณดาวได้นะคะตามนะจะรู้สึกดีใจ จะรู้สึกยินดีด้วยทุกครั้งเลยนะคะเพราะเหมือนประหนึ่งว่าเราลุ้นเองนะคะตอนนี้เขาก็เริ่มปล่อยแล้วนะไอพี่แจงก็มาแล้วสวัสดีนะคะพี่แจงค่ะสวัสดียินดีต้อนรับนะคะพี่แจงก็เวลาเราเข้าไปฟังไปไลฟ์สดบ้านพี่แจงก็จะทำนะจะรู้สึกดีใจ จะรู้สึกยินดีด้วยทุกครั้งเลยนะคะเพราะเหมือนประหนึ่งว่าเราลุ้นเองนะคะตอนนี้เขาก็เริ่มปล่อยแล้วนะก็อนุรัตน์พระอาจารย์อนุรัตน์ก็บอกเจริญพรโยมตูนชยนัทนะคะน้องทัศนาก็บอกว่าสวัสดีค่ะเจ๊โยมนะคะแล้วก็พระอาจารย์อนุรัตน์ก็บอกเจริญพรโยมนะเนาะเป็นเพลงที่เราเต้นรำวงกันเมื่อก่อนนี้เนาะเพลง ปูไข่ไก่หลงนะคะ พ่อใหญ่กีบอกแวะมาส่งกำลังใจครับป้าไก่คนงามขอบคุณพ่อใหญ่กีเด้อยายหน่อยยายหน่อยพิมพ์มาหน่อยนะคะยายหน่อยจ๋านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะยายหน่อยยังป้าไก่ยังไม่เห็นยายหน่อยเด้อป้าพิมพ์บอกสวัสดีใช่ยายก็มนบอกยายไทยเปิดบ้านตอนไหนคะบอกด้วยยายไทยแจ้งด้วย <laughs> ถ้าบอกว่าบ่าย 3ป้าไก่ก็จะได้ไปหาเวลายายไทยสวัสดีจ้าน้องตูนก็บอกว่าน้องเบียร์สวัสดีนะคะ คุณทองปันบอกคุณคานสวัสดีทักทายนะคะคุณยายจ๋าของเราทักทายกับคุณที่ผ่านงงมาก ทำตัวไม่ถูกใช่ไหมเหมือนป้าไก่เลยตอนนั้นที่ป้าไก่ผ่าน คือเขาส่งเครื่องมือการตั้งปวดตาไปไม่ต้องมาเพ่งนะคะน้องตั๊กไปพักผ่อนเด้อ นะคะก็ทำตามที่คุณหมอสั่งทุกขั้นตอนเด้อน้องตั๊กเด้อเป็นกำลังใจให้ขอให้แข็งแรงเร็วๆนะเฮล่ากับยายดาวก็มาแล้วนะคะสวัสดีค่ะป้าขาสวัสดีนะคะน้องดาวคุณดาวเสพเพเหระกับยายดาวก็มาแล้วยินดีต้อนรับป้าไก่ขอไปรับนักเรียนได้ค่ะคุณชัยทีคุณลุงสวัยก็เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณที่แวะมาค่ะนะคะ แม่ออมแอมก็สวัสดีทักทายกับตอบกลับกับคุณท่านอื่นนะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับดวงตาดวงใจ ที่มามอบให้กันในวันนี้แล้วก็มาช่วยกันคอมเมนต์สร้างสีสันรักนะยายไทยนะคะ วิสัญชยาก็บอกกอดสวัสดีพี่ต้นนะคะแล้วพี่ต้นตาตึงพี่มนแฟนเพจสวัสดีครับพระอาจารย์ก็บอกว่าแม่แพรวนะคะ สัพเพเหระกับยายดาวเปิดใจไว้ค่ะเคลียร์เอกสารได้ค่ะน้องดาวได้นะพิงพาเพลินบอก มาบ้านมาหมดเลยสัญญาที่ดังแววมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลัง จะ น้องคงมีไข่เต็มท้อง ผ่านแล้วคุณไม่ไลฟ์สดไม่ไลฟ์ทุกวันก็ได้แต่ว่าคุณก็ต้องขยันลงคลิปแล้วก็ต้องขยันไปให้กำลังใจเพื่อนด้วยนะคะทุกคนนะ คุณดาบอกทักทายนะคะทักทายกับคุณแม่น้องเบลล่านะคะแล้วคุณบ่าวแอดบอกว่าจวดผมพิสันสยาศรีมันตะคุณชัยยาพันโคตรบอกสวัสดีทุกท่านครับแม่มาริเม่อาร์ตก็สวัสดีค่ะเจโยแม่จันใบสีก็มาสวัสดี ตกเย็นนั่งเบนโชโกอย่างนี้ถึงลืมพี่เช้านะส่งกำลังใจ100%ให้หัวใจเด็กสีแดงมาด้วย <coughs> ต้นตาตึงก็บอกสวัสดีครับทักทายกับแม่ริของเรานะคะทิ้งลืมง่ายน้ำมูลใส แต่น้ำใจฮักคุณชัยที่บอกว่านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะต้นตาตึงบอกสวัสดีครับมนทักทายกับน้องมนมนน้องมนบอกว่ากอดกอดทุกท่านนะคะยายนางคนงามก็มาแล้วสวัสดีครับป้าไก่สวัสดีรถอ้ายผ่านมา รอยความหลังยังฟังใจอยู่ร้านตึงบอกสวัสดีครับครูวินะคะ ยายนางคนงามก็บอกสวัสดีครูวิคุณพิงพาเพลินบอกยายนางสวัสดีค่ะนะคุณชยาบอกขยับเวลาไป4 ทุ่มโอ้4 ทุ่ม ถ้าเจ้าจะเลือกเอาไผ่ไอ้บ่าวเจียงไฮ้ชื่อแก้วมาลูน ไอ้กองว่าสวัสดีพี่ทัศนานะคะคุณทัศนาก็บอกว่าสวัสดีคุณพี่มนคุณทัศนาบอกสวัสดีค่ะคุณรจนาอุ้ยยายไทยยายไทยยายไทยมักล้อมาส่งกำลังใจนะคะทักทายกับน้องตูนคุณชยาบอก มนมนสวัสดีครับมนมนบอกมาส่งใจขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็คุณสัพเพได้หัวใจต้องสู้ ต้องทำให้หูว่าเป็นรักแท้เพราะแม่เชื่อถือเสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่กันกองกำแพงแสนน่ะก็มีทหารอากาศเนาะเขาก็มีครอบครัวเขาก็ คือเขาเหมารถป้าไก่อะไปส่งเขาที่ประโดกก็ขนของกับตัดสินใจกดตั้งค่าเข้าไปปุ๊บแล้วก็จะแวะมานั่งกินก๋วยเตี๋ยวนะคะกลับบ้านออกไปธุระข้างนอกแล้วค่ะกลับกินก๋วยเตี๋ยว กะละขณะที่สั่งตากินแต่น้ำปลาบอก <laughs> คุณดาบอกร้องเพราะค่ะชอบชอบขอบคุณนะคะคุณดาค่ะพ่อใหญ่กี้บอกขอบคุณเพลงเพราะๆครับป้าไก่คนงามใจดีนะคะ <laughs> ก็มนมนบอกยายไทยเปิดบ้านตอนไหนคะบอกด้วยยายไทยแจ้งด้วย <laughs> ถ้าบอกว่าบ่าย 3ป้าไก่ก็จะได้ไปหาเวลายายไทยบอกในการไลฟ์สดให้มีอรรถรสนะคะทุกคนจ๋าต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้ มาริเม่อาร์ตก็บอกว่าทุกบ้านนะคะแม่ริของเรานะคะพิงพาเพื่อนบอกกราบพระด้วย ค่ะกราบเพราะมากขอบคุณมากเลยนะคะหญิงน้ำรจนาเยนุยสวัสดีค่ะเยนุยบอกว่ากอดจ้าน้องตูนนะคะทักทายนะคะมานะไม่ได้ครบ ให้ได้ครบ 10,000 ก่อน นะครับค่อยว่ากันตรงนั้นค่อยตัดสินใจ ปู นมัสการเจ้าค่ะชายทีบอกสวัสดีครับคุณสุทธิรักษ์ทัศนาก็ให้หัวใจสีฟ้ามา6ดวงขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับหัวใจสีสันในการไลฟ์สดให้มีอรรถรสนะคะทุกคนจ๋าต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพแล้วก็ขอให้ <laughs> นะคะก็เนาะยินดีกับทุกๆคนทุกๆบ้านที่ผ่านเนาะดีใจประหนึ่งว่าตัวเราผ่านเองนั่นแหละเห็นไหมรับคุณพิงค์คนสวยมาแล้วนะคะ